เจอตอนนะครับ วันนี้นะครับ เริ่มงานก่อแล้วนะครับ เดี๋ยวกำลังจะฉาบแล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูครับช่างเขาทำอะไร อ่าช่างตอนนี้กำลังทำอะไรอยู่ครับ
อ่าไล่ตีตะแกรงกรงไก่อยู่ครับ
อ๋อตะแกรงโครงไก่ก็คือคลิปที่แล้วที่เรามาสอนนะครับ ว่าเสาเอ็นทับหลังพวกนี้ต้องมีตะแกรงโครงไก่นะครับ และอีกสิ่งหนึ่งที่ต้องมาทำนะครับ ก็คือตอนนี้งานระบบเริ่มเข้าแล้วนะครับ พองานระบบเริ่มเข้างานไฟมากรีดผนังแล้วนะครับ
อืม
อันนี้คือไฟฟ้าเนี่ยเขามากรีดผนังนะครับ แล้วเราก็ฝังท่อให้มันสวยแล้วฝังบล็อกนะครับ พวกลายท่อทั้งหมดนะครับเนี่ยครับ พอกรีดเสร็จปุ๊บช่างก็ทำการโป๊ถูกไหม
ครับผม
โป๊เสร็จแล้วก็ตีตะแกรงเหมือนกันใช่ไหม
ตะแกรงกรงไก่
อ่าใช่ทุกลายท่อนะฮะทุกลายท่อขอดูหน่อยตะปูมีแบบไหนบ้าง ตะปูนะมันมีอยู่สองแบบ อันนี้ก็เป็นตะปูอะไรนะเขาเรียกว่า
ตะปูตอกสังกะสี
อ่าตะปูต่อสังกะสีมีหมวกอย่างเงี้ยนะอันนี้ก็จะเป็นอ่าแผ่นหลังคาเนาะแผ่นพวกแผ่นเรียบ
ครับคอนกรีต
อันนี้โมเอง แล้วก็ใส่ตะปูตอกคอนกรีต อันนี้ตอกอิฐมวลเบาได้ แต่ถ้ามันเป็นคอนกรีตแข็งๆนะต้องใช้อันนี้ตอกก็คือตะปูตอกคอนกรีตนะ
ครับ
อื
ครับผม
เพราะงั้นเวลาเราซื้อหาซื้อตะแกรงโครงไก่เสร็จเนี่ย
ม
เราก็ต้องมาหาหาซื้อตัวตะปูไว้สำหรับต่อให้มันเหมาะสมกับหน้างานด้วยนะครับ ก็วันนี้จะขอบคุณช่างมากนะครับ อ่า เยี่ยมมาก งานเยี่ยมมาก โอเค